ชาวบ้านในละแวกนั้นได้เห็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนหวาดกลัวจนตัวสั่นคุณข่านผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่ทุกคนยกย่องในฐานะสัญลักษณ์ของอำนาจ และความมั่งคั่งหายตัวไปนานถึง1 สัปดาห์คฤหาสน์หลังใหญ่ที่ประตูสูงตระหง่านถูกปิดล็อกด้วยกุญแจ และไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในจนกระทั่งวันหนึ่งลูกสาวทั้งสี่ของเขาออกมาประกาศข่าว พ่อของเราเสียชีวิตแล้ว เมื่อประตูคฤหาสน์ถูกงัดออก และพบร่างที่เน่าเปื่อยของเขาในห้องชาวบ้านทั้งหมู่บ้านตื่นตะลึงสภาพศพย่ำแย่ ถึงขนาดที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วราวกับไฟป่าผู้คนเริ่มซุบซิบกัน คนร่ำรวยก็ตายอย่างโดดเดี่ยว และน่าสังเวชเช่นนี้หรือ ลูกชายที่คุณข่านเคยภูมิใจนักหนาละไปไหนกันหมด คำตอบปรากฏเมื่อเห็นลูกสาวทั้งสี่แบกร่างของพ่อด้วยบ่าที่สั่นเทามุ่งหน้าไปยังสุสานก้าวของพวกเธอหนักอึ้งราวกับไม่ได้แบกแค่ร่างไร้วิญญาณ แต่ยังแบกภาระแห่งอดีต ส่วนลูกชายทั้งสองที่คุณข่านเคยภาคภูมิใจไม่ปรากฏให้เห็นแม้แต่เงาเหตุการณ์นี้ประหนึ่งโลงศพที่แสดงให้โลกเห็นถึงความจริงอันโหดร้ายลูกสาวที่ถูกกดขี่ และถูกเหยียบย่ำความฝันมาตลอดชีวิตวันนี้กลับเป็นผู้ที่แบกศพของพ่อผู้โหดร้ายไปสู่หลุมฝังศพ เมื่อถึงสุสานภาพที่ชวนตะลึงยิ่งกว่าก็ปรากฏขึ้นศพถูกวางลงบนพื้น แต่ไม่มีใครยอมก้าวออกมานำสวดศพผู้คนเริ่มถาม คุณข่านทำบาปอะไรไว้ทำไมถึงไม่มีใครรู้ว่าเขาตายไปแล้วเป็นสัปดาห์ทำไมศพของเขาถึงถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยอยู่ในห้องเพียงลำพัง และทำไมวันนี้แม้แต่พิธีศพของเขาก็ยังถูกทอดทิ้ง เรื่องราวนี้คือเรื่องของความเย่อหยิ่งการกดขี่ และความโดดเดี่ยวคุณข่านเป็นคนใจแข็ง และโหดร้ายผู้ที่ไม่เคยเห็นค่าผู้หญิงเขามองว่าผู้หญิงไม่มีคุณค่าใดๆรากเหง้าของทัศนคตินี้มาจากวัยเด็ก เมื่อเขาเกิดมาแม่ของเขาก็เสียชีวิตลงเขาเติบโตมา โดยปราศจากความรักของแม่ถูกเลี้ยงดู โดยพ่อ และปู่ความขาดหายของความอบอุ่นจากแม่ทำให้ใจของเขาแข็งกระด้างเขา มองผู้หญิงไม่ต่างจากสัตว์เลี้ยงเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มเขาใช้ความมั่งคั่งอำนาจ และอิทธิพลในทางที่ผิดผู้หญิงในสายตาของเขาเป็นเพียงของเล่นใช้แล้วก็ทิ้ง พ่อของเขาเคยตระหนักว่าเขาทำผิดที่เลี้ยงลูกชายให้กลายเป็นเช่นนี้ แต่เมื่อรู้ตัวทุกอย่างก็สายเกินไป หลังจากพ่อเสียชีวิตคุณข่านได้อิสรภาพเต็มที่เขาแต่งงานกับนุสรัตหญิงสาวที่เรียบง่าย และหวาดกลัวเขาเชื่อว่านุสรัตจะไม่มีวันขัดขวางเขา1 ปีหลังแต่งงานพระเจ้ามอบลูกสาวฝาแฝด2 คนให้พวกเขานุสรัตดีใจจนสุดขีด แต่สำหรับคุณข่านมันเหมือนวันสิ้นโลกเขาโกรธจัด และทำร้ายนุสรัตอย่างโหดร้ายกล่าวหาว่าเธอเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาได้ลูกสาว นุสรัตเจ็บปวดทั้งกายและใจ แต่ได้เพียงร้องไห้และขอพรจากพระเจ้าให้อภัย และมอบพลังให้เธออดทนคุณข่านประกาศชัดเจนว่า เด็กผู้หญิงพวกนี้จะไม่อยู่ในคฤหาสน์และวันนั้นเอง เด็กน้อยทั้งสองถูกส่งไปอยู่ในห้องพักคนรับใช้เก่าๆที่มุมคฤหาสน์ โดยมีหญิงชราผู้รับใช้คอยดูแลนุสรัตแอบไปหาลูกๆสบอกพวกเธอร้องไห้ และขอพรให้มีพลังฝ่าฟันต่อไปเด็กๆรู้จักหน้าแม่แต่ไม่เคยเห็นหน้าพ่อ2 ปีต่อมานุสรัตตั้งครรภ์อีกครั้งเธออธิษฐานวันคืนขอให้ได้ลูกชายและครั้งนี้คำขอของเธอเป็นจริงพระเจ้ามอบลูกชายฝาแฝดให้คุณข่านดีใจจนล้นหลามประกาศด้วยความภาคภูมิว่า ลูกชายทำให้ศีรษะของข้าสูงขึ้นลูกสาวมันน่าสาปแช่ง นุสรัตถึงได้รู้ว่าทำไมคุณข่านถึงเกลียดลูกสาวนัก เพราะผู้หญิงที่เขาทำลายชีวิตเคยสาปแช่งว่า สักวันลูกสาวของเขาจะทำให้เขาอับอาย ความกลัวนี้ฝังลึกในใจเขาทำให้เขามองลูกสาวทุกคนเป็นภัย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อสาจิยาและนาจิยาเผลอวิ่งไปในลานคฤหาสน์และบังเอิญเจอหน้าพ่อเขาจะตะโกนด้วยความโกรธ พาพวกมันออกไปจากสายตาข้า นุสรัตร้องให้ขอร้องว่าพวกเขาก็เป็นเลือดเนื้อของท่าน แต่คุณข่านไม่เคยฟังภาระแห่งความเศร้าโศก และความอัปยศทำให้นุสรัตใจสลายเธอเสียชีวิตลงไม่นานหลังจากนั้น และเพียงไม่กี่วันหญิงชราที่ดูแลลูกสาวก็จากไปเช่นกัน ตอนนี้ในคฤหาสน์ไม่มีผู้หญิงอื่นใดนอกจากสาจิยา และนาจิยาคุณข่านสั่งอย่างเด็ดขาดว่า ตั้งแต่วันนี้พวกเจ้าจะต้องทำงานทุกอย่างในบ้านเหมือนคนรับใช้ สองพี่น้องน้ำตาคลอ แต่ไม่กล้าขัดขืนในใจของพวกเธอ ยังมีความหวังเล็กๆว่าการทำงานในบ้านอาจทำให้ได้ใกล้ชิดพ่อ เวลาเคลื่อนผ่านไปเมื่อถึงวันแต่งงานของลูกชายทั้งสองคุณข่านจัดงานใหญ่โต จนเป็นที่โจษจานไปทั่วเมืองใช้เงินทองมหาศาล แต่สำหรับลูกสาวเขาไม่ยอมเสียสตังค์แม้แต่บาทเดียวไม่มีเสื้อผ้าใหม่ไม่มีเครื่องประดับไม่มีความสุขสาจิยา และนาจิยาต้องใช้ชีวิตในเสื้อผ้าขาดขาด และวันแห่งความเจ็บปวดที่สุดมาถึงเมื่อคุณข่านพูดอย่างชัดเจนว่า พวกเจ้าจะไม่มีวันได้เข้าร่วมงานแต่งงานคนอื่นจะพูดว่าอย่างไร เด็กผู้หญิงหน้าสาปแช่งพวกนี้คือใคร ข้าไม่ยอมรับว่าพวกเจ้าเป็นลูกสาว สองพี่น้องร้องให้กลับไปที่ห้องพักเก่าๆ นาจิยาสะอึกสะอื้นถามว่าเราทำอะไรผิด สาจิยาเช็ดน้ำตากอดน้องสาว และปลอบว่าอดทนไว้นะน้องสาวพระเจ้าอยู่กับผู้ที่อดทนบางทีสักวันพ่ออาจจะใจอ่อนลง แต่ความจริงคือใจของพ่อยิ่งแข็งกระด้างขึ้นทุกวันแม้แต่สะใภ้ทั้งสองก็ปฏิบัติต่อพวกเธอไม่ต่างจากคนรับใช้คุณข่านกลัวว่าลูกสาว จะทำให้เขาอับอายเหมือนที่เขาเคยทำลายชีวิตผู้หญิงคนอื่นเขา จึงขังสาจิยา และนาจิยาไว้ไม่ให้ออกไปไหนไม่ให้เรียนหนังสือ และไม่ให้พบปะผู้คนโลกของพวกเธอถูกจำกัดไว้แค่ครัว และห้องพักคนรับใช้ วันหนึ่งมีแขกมาเยือนคฤหาสน์นาจิยาบังเอิญเจอเขา และพาไปยังห้องรับแขกด้วยความสุภาพเรื่องเล็กน้อยนี้กลายเป็นหายนะคุณข่านจับได้ และลงโทษนาจิยาด้วยความโหดร้ายเขาใช้เข็มขัดตี และขู่จะราดน้ำมันจุดไฟเผาสาจิยาคุกเข่าขอร้อง พ่อขาน้องสาวหนูบริสุทธิ์ปล่อยน้องไปเถิด แต่คุณข่านโกรธจัดตะโกนว่า พวกเจ้าสองคนเริ่มปกป้องความผิดของตัวเองแล้ว เจ้ามีปากกล้าพูด เจ้าต้องแอบคุยกับผู้ชายคนนั้นแน่ เขาเรียกคนรับใช้ใหม่มา และบังคับให้แต่งงานกับนาจิยาทันทีนาจิยา และสาจิยากอดกันร้องให้นาจิยาพูดทั้งน้ำตาว่า ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกหรือเปล่า หลังจากนาจิยาถูกส่งตัวไปสาจิยาได้ยินสะใภ้ใหญ่พูดกับอีกคนว่า เห็นไหมกำจัดน้องสาวคนหนึ่งได้แล้วเหลืออีกแค่คนเดียว สาจิยารู้ทันทีว่านี่คือแผนการของสะใภ้ใหญ่เธอยิ่งระวังตัวมากขึ้นแต่สะใภ้ใหญ่ก็หาโอกาสได้กลางดึกขณะที่สาจิยาทำงานในครัวพี่ชายของสะใภ้ใหญ่บุกเข้ามาในห้องของเธอ และพยายามลวนลามสาจิยาร้องขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อทุกคนมาถึงสะใภ้ใหญ่ และพี่ชายกลับโกหกว่าสาจิยาเป็นฝ่ายชวนชายหนุ่มมาลูกชายทั้งสองของข่านสนับสนุนคำโกหกนี้ คุณข่านโกรธจัดบังคับให้สาจิยาแต่งงานกับราฮิมชายขี้เมา และขับไล่เทออกจากคฤหาสน์ในคืนนั้นสะใภ้ใหญ่ยิ้มสะใจส่วนสาจิยาได้แต่ร้องไห้กับโชคชะตา แต่พระเจ้ามีแผนอื่นราฮิมผู้ที่เคยตั้งใจทำลายชีวิตเธอกลับสำนึกผิดเขาเลิกนิสัยแย่ๆทำงานหนัก และกลายเป็นคนดีสาจิยาขอบคุณพระเจ้าที่ปกป้องชีวิตเธอแม้จะผ่านความเจ็บปวดเธอยังคงโทรหาพ่อ เพื่อถามสารทุกข์แม้จะถูกด่าทอ แต่เสียงของพ่อทำให้ใจเธอสงบราฮิมถามด้วยความแปลกใจว่า ทำไมเจ้ายังติดต่อพ่อที่เกลียดเจ้า สาจิยาตอบเบาๆว่า แค่ได้ยินเสียงท่านใจฉันก็สงบแล้ว เวลาผ่านไปลูกชายทั้งสองของข่านยึดทรัพย์สินทั้งหมดขายคฤหาสน์แบ่งเงินกัน และทิ้งพ่อไว้ในแฟลตเล็กๆ ที่เช่าคุณข่านกลายเป็นคนโดดเดี่ยวเขาเริ่มสำนึกถึงบาป และความผิดพลาดเขาคิดถึงลูกสาวคิดถึงอาหารที่พวกเธอเคยทำให้คิดถึงรอยยิ้ม และคำพูดของพวกเธอแต่เขาก็ถามตัวเองว่า ฉันจะมีหน้ามาเรียกพวกเธอกลับได้อย่างไรในเมื่อตอนที่ฉันมีทุกอย่างฉันไม่เคยให้อะไรพวกเธอเลย อาการป่วยและความเศร้าทำให้เขาอ่อนแอลงเขาเป็นไข้หนักหลายวันโทรหาลูกชาย แต่ไม่มีใครรับสายสะใภ้ทั้งสองตอบกลับว่า อย่าโทรมากวน มีเพียงสาจิยาที่ยังโทรมาถามไถ่แต่เขาปกปิดความอ่อนแอ และห้ามเธอมาเยี่ยมจนวันหนึ่งเขาอ่อนแรงจนลุกไปหยิบน้ำไม่ได้ความหิว และกระหายทำลายเขาเขานอนมองเพดาน และค่อยๆสิ้นลมอย่างโดดเดี่ยวในห้องนั้น สาจิยาพยายามโทรหาพ่อแต่โทรศัพท์ปิดเธอรู้สึกถึงลางร้าย จึงรีบไปที่คฤหาสน์พร้อมราฮิม แต่พบว่ามีคนแปลกหน้าอยู่ที่นั่นเพื่อนบ้านบอกว่าลูกชายทิ้งพ่อไว้ที่แฟลตเล็กๆ สาจิยาวิ่งไปที่นั่น และสั่งให้ราฮิมงัดประตู เมื่อเปิดออกสภาพศพที่เน่าเปื่อยของพ่อทำให้ทั้งสองช็อกสาจิยาร้องไห้ล้มลงกับพื้นชาวบ้านมารวมตัวกันและพูดว่าคนที่ไม่เห็นค่าลูกสาวก็ต้องพบจุดจบเช่นนี้ สาจิยาน้ำตาคลอขอให้ทุกคนหยุดพูดจาไม่ดีถึงพ่อของเธอ สาจิยาโทรหานาจิยาน้องสาวรีบมาทันทีทั้งสองพี่น้อง และราฮิมช่วยกันยกศพไปที่สุสานเมื่อถึงพิธีศพชาวบ้านปฏิเสธที่จะนำสวดโดยบอกว่าเขาเป็นคนบาป แต่สุดท้ายอิหม่ามเตือนทุกคนว่า การตัดสินบาปเป็นของพระเจ้าเราควรทำหน้าที่ของเรา จึงมีคนยอมร่วมสวด ขณะนั้นลูกชายทั้งสองของข่านปรากฏตัวทุกคนคิดว่า พวกเขามาร่วมพิธี แต่พวกเขากลับถามสาจิยาว่าเอกสารของพ่ออยู่ไหน เอกสารทรัพย์สินและคฤหาสน์ล่ะ สาจิยามองพวกเขาด้วยสายตาเย็นชา และพูดว่าทรัพย์สินพวกนี้ให้เป็นของพวกเจ้าเถิดเราไม่เคยต้องการมันตอนที่พ่อยังมีชีวิต และตอนนี้พ่อจากไปแล้วเราก็ไม่ต้องการ หลังจากนั้นสองพี่น้องเดินจากไป นาจิยาแต่งงานกับสามีที่กลายเป็นข้าราชการส่วนราฮิมประสบความสำเร็จในธุรกิจสองพี่น้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่พวกเธอยังคงไปที่หลุมศพของพ่อร้องไห้ และสวดภาวนาให้ความสุขในใจของพวกเธอคือการที่ได้อยู่เคียงข้างพ่อในวาระสุดท้าย เรื่องราวนี้สอนเราว่าความมั่งคั่งอำนาจ และความเย่อหยิ่งทำให้คนตาบอดเมื่อโชคชะตาพลิกผันคนที่เคยละเลยคนใกล้ชิดจะต้องเผชิญความโดดเดี่ยวในที่สุด